สวัสดีพี่น้องทุกคนบวชีไดพี่้องเลยแกงน้ำม้จากแกงน้ำม้โจดเป็นยอดยอดยอดกับขัวกุ้งกุ้งแม่น้ำโองกุ้งแม่น้ำโองส่งมาพี่น้องส่งมาจากอุบลเด้ะเดอมามากินแกงน้ำม้น้้ำเกียงมาเ้ยผักบุ้งผักบุ้งพี่น้องผักปลาไหลมาเลยมันจะผักบุ้งอย่างเดียวมาจับมาขาเหนียวพี่น้องขาเหนียวบังนะแกงแกงไอ้แกงแกงน้ำม้โจด ขอป,ปิดข้าวาดขอโทษขอาวพยพี่น้องจ๋าอันน้ำยานางกับคุณอ้วตัว้วพี่น้องข้าเบือ่อแกงเกี้ยงแบบอันแกงแบบเน,นื้อเหนียวพี่น้องจ๋าเนี่ยแกงสับปะคาใส่ข้าวแข้งบานเฮ้งแซ่บแซ่บเลยแกงใส่ก,กระดูกหมูจักหน่อยดูกระดูกหมูพี่น้องมาๆๆแกงเป็นหย่อนๆเลยจ้ะหย่อนน้อยนี่นะก่อนจะกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องที่นา่ารักทุกผู้ทุกคน มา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 กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาพี่น้องบุหน้าจอมาเลยพี่น้องแซ่บไลนัวมาจา้ะมันกล่องบุบบะบางเถ่อกล่องบุบก,ก,กับข้าวถั่วกับไฟหลายๆเลย,ยพี่น้องกล่องมันบุบๆอะกระวงมาเด้อู้เป็นวันข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว หอนห่อนอันเกียฮากัหนึ่งแต่วางยาหนึ่งนิดๆนิดหน่อยหนึ่งบลามหลกินบ่กลึกแล้วมันเป็นข้าวเย็นเนาะิปลาตปลาบวได้อลงมากัวหากอน้ำมันปลาขาวแล้วลงกูเปิแล้เจ้าหอนแกี๊ยก็หอนไม่ยังกินหรอขัวกุ้งกินบวรดแมว่ะ Yeah can bộ phê đồ bình này. Má giả mà. Ẩm thực bản bản heo là, rồi. Ừ. Ừ. กระโดดห่อแสบปุกมากพี่น้องเทน้ำาถาแนเลยน่าจะแกงกุ้งใบหอมมารแยงประเภกจะเอาลูกโดดเอาเด้อพี่น้องเนี่ย ่ำเนาะหาพังห้อมยงกับไรด้วเปีชวันหลับป่า ทาเบิงมืออื่นพี่จับพีบ่แหนกตลอดมืออื่นเพื่อว่าเขาขายนะ hầm nhanh này không? Hãy จกพี่น้องเลยนี่หมูกินน้ำแห่งแจกแกงหน่อโจดเป็นยำยอดนี่บักติวนะนี่เข้ากันไหมบอ มันเหี่ยวกงนี้เห็ดไม่เห็ดเราโง่ไหมเนี่ยดูปอื่นดูหยากแกงนส่แกงแกงเห็ดเผ่งไปถ่ายตรงนี้ชิ้เผาให้ ผงเพชรผักซื้อมาใหม่กินกระไดเนาะพี่ปม่เแม่พี่ปอ่กินเสยกินบะพระค่าหน่อยหนึ่งคือเอ้ยพระคากับบลาย ก้างเองชอบเองนะอืมกหมูลอคนกินกันเมนี่ยวืมขนกินเมี่ยวเลยนี่หน่อเป็นยอดอืม ขาไงนี่เน่มอขาไงเลาะก,กับแมวตำเนาะวัวไม่ๆหมเพือ่อนง่งนาย

ทอทยากคิดสอ,องสิ่งแล้วไม่ใหญ่ เราเหี่ยกับพ่อเนาะพี่หนุ่มพ่ไม่ได้สิบเบิกอะไรหรอกเนาะ่อยอห้ลงมือครับปิดกล่องแลลงมือเลยล้างกล่องใช่น่าก็น่ากล่องเหมือนเดิพี่หนุ่มม่นเป็นเบาเลยหน้ากล่องนี่เกร่งใจ <laughs> เกร่งใจนะครับจึงคำใหญ่จุดตาสวนะ่วนอะไปแล้วพี่หนุ่ม คลิปเลยกับพ่อกับแม้แล้วพ<อ>ี่น้องปากกดไลค์กดแช่์กดติดตามนี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี